น่ากินมากเลย เดี๋ยวเราคนก่อนนะคะ
ชิมสักครั้งได้
กลิ่นหอมคุ้งเลยค่ะ หอมมัตสึตาเกะ
หอมมาก คือคนที่ไม่ชอบเห็ดก็ยังจะชอบอ่ะ
ใช่กลิ่นหอมมาก
หอมมากขอสักคำได้ไหมวะ
ๆได้ครับ นี่ค่ะ ข้าวอบเห็ดมัตสึตาเกะนะคะ ของน้าแว้นะคะ จะมีแค่ฤดูอากิเท่านั้นนะคะ คือช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้าแว้ Japan กันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้าแว้ก็ว่าจะมาทำข้าวอบเห็ดมัตสึตาเกะหน่อยนะคะ เห็ดมัตสึตาเกะเนี่ยนะคะ ก็ปีหนึ่งเนี่ยเราจะหากินได้แค่ครั้งเดียวนะคะ ทุกคน แล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกัน แต่ว่าปีนี้เมื่อวันซืนเนี่ยน้าแว้ดูในโทรทัศน์นะคะ ข่าวเขาออกมาว่าเห็ดเนี่ยปีนี้เห็ดมัตสึตาเกะนะคะ ปีนี้ผลิตได้เยอะหน่อย คือออกเยอะ ราคาก็ถูกลงมาครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะน้าแว้ถึงซื้อแล้วก็เอามาทำอาหารได้นะคะ วันนี้น้าแว้นะคะจะเอามาทำเป็นข้าวอบเห็ดมัตสึตาเกะนะคะ
เดี๋ยวน้าแว้ก็จะเอาสาหร่ายคอมบุนะคะ มาตัดสักประมาณ 4-5 เซนนะคะ ตัดนะคะ 2 ใบแล้วก็ใส่เข้าไปในน้ำนะคะ 500 ml ค่ะ แล้วก็สาหร่ายคอมบุเนี่ยถ้าเกิดเรามีเวลานะคะ เราจะแช่ค้างคืนนะคะ น้ำจาก น้ำดาชิจากสาหร่ายคอมบุจะออกมาแล้ว ก็จะได้รสชาติหน่อยนะคะ วันนี้น้าแว้มีเวลาน้อยก็จะแช่ไว้ 30 นาทีค่ะ
ข้าวญี่ปุ่นนะคะ เราก็ซาวนะคะ เดี๋ยวทิ้งเอาไว้สัก 30 นาที เราซาวก่อนนะคะ อันนี้เขาจะมีขี้ดินอยู่เยอะนะคะ เราก็ขวานบางๆนะคะ นะคะ ไม่ต้องขวานลึกนะคะ เพราะว่าเสียดายเหมือนกัน เพราะว่า ถ้าเห็ดธรรมดาน้าแวก็จะขวานลึกกว่านี้นะคะ นี่นะคะ เอาเท่านี้พอแล้วเดี๋ยวน้าแวก็จะมาทำความสะอาดอีกรอบนึงนะคะ
เห็ดบางชิ้นนะคะ เขาจะเป็นรูนะคะ ข้างในอาจจะมีแมลงหรือว่าหนอนผักนะคะ เราไปแช่น้ำสัก 20-30 นาทีเพื่อที่ว่าให้แมลงหรือหนอนออกมาค่ะ เห็ดที่น้าแวะซื้อมานะคะ เขาก็จะเก็บสดๆวันนั้นเลยนะคะ ขี้ดินก็จะเยอะหน่อยค่ะน้าแวะก็จะเอากระดาษทำครัวนะคะ มาค่อยๆเอาขี้ดินออกนะคะ ค่อยๆเช็ดนะคะ เพราะว่ากลัวผิวของเห็ดนะคะ จะลอกออกมานะคะ แล้วก็กลิ่นเขาจะมีน้อยลงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้าแวะก็จะเอามาล้างน้ำนะคะ ล้างไม่ต้อง นานมากนะคะ แล้วก็ซับเห็ดให้แห้งค่ะ
อันนี้นะคะเราก็มาตัดครึ่งก่อนนะคะ เราใช้มือฉีกเลยนะคะ ใช้มือฉีกเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะ จะได้รสชาติหน่อยนะคะ อันนี้ได้แล้วนะคะมัตสึตาเกะนะแวก็เอามาฉีกแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหุงข้าวกันเลยนะคะ ข้าวที่นแวซาวแล้วก็พักทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็เอาใส่ไปเลยค่ะ นี่เราก็ใส่โชยุลงไปนะคะ โชยุนแวใส่2ช้อนโต๊ะนะคะ เกลือนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ อันนี้เป็นมิรินนะคะนแวใส่ไป1ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ สาเกนะคะ ก็1ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ น้ำดาชิคอมบุ เดี๋ยวเราก็มาเอาคอมบุออกนะคะ
ข้าวนะคะน้าแวหุง 3 ถ้วยนะคะน้าแวจะใส่น้ำดาชิคอมบุไป 500 ml นะคะ ถ้าเกิดใครชอบข้าวแบบนิ่มขึ้นมาหน่อย เราก็ใส่เพิ่มไปเป็น 550 ml ได้เลยค่ะ
นี่เราก็ใส่เห็ดลงไปนะคะ เมื่อกี้ที่น้าแวทำนะคะน้าแวก็ใส่ไปไม่หมดนะคะ ที่เหลือน้าแวจะเอาไปย่างนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กลิ่นหอมของมาสึตาเกะนี่หอมมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็เอาแครอทนะคะ เพิ่มสีสันหน่อยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็เอาไปหุงกันเลยค่ะ แล้วก็หุงหม้อหุงข้าวธรรมดานี่นะคะ
อืม หอมจังเลย
น่ากินมากเลย เดี๋ยวเราคนก่อนนะคะ
ชิมสักคำได้
กลิ่นหอมคุ้งเลยค่ะ หอมมัตสึตาเกะ